ถ้าเกิดโรงงานไฟดับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซล จะใช้เวลาประมาณ 60 วิในการสตาร์ทเครื่อง ในเวลา 60 วิ เราต้องหาไฟฟ้ามาแทนเพื่อความปลอดภัย เลยมีการปิ้งไอเดีย ระหว่างรอจะใช้พลังงานจากกังหันลม ไฟดับ แต่ใบพัดจะหมุนตลอดเวลา พลังงานกังหันลม 100% ลดลงเหลือ 40% แต่พลังงาน 40% สำหรับสร้างไฟฟ้าก็น่าจะเพียงพอในการปั๊มน้ำชั่วคราว พอเครื่องไฟฟ้าสตาร์ทเสร็จ ค่อยเปลี่ยนเป็นปั๊มน้ำจากไฟฟ้าสำรอง
ศูนย์ควบคุมกิจไฟฟ้าพูดครับ อย่าเพิ่งทำการทดลองนะครับ เนื่องจากมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูง ขอให้รันพลังไว้ที่ 1,500 เมกะวัตต์
ทุกคนฟังประกาศ ยกเลิกการทดสอบช่วงเช้า ลดพลังงานไว้ที่ 1,500 เมกะวัตต์ เดี๋ยวให้กะกลางคืนทำการทดสอบแทน
ฮะ เราได้ทำการทดสอบ
ทดสอบอะไรเราไม่เคยทำ
มันไม่มีอะไรยาก ลดกำลังลงที่ 700 เมกะวัตต์
เดี๋ยวนะ หยุดก่อน หยุดก่อน
ผมยังไม่ทำอะไรเลยครับ
ทบทูนบแกจะทำเตาปฏิกรณ์ของฉันพังหรือไง กลับไปทำให้มันเป็นเหมือนเดิม
เรามาทำตามคู่มือกันเถอะ เริ่มดึงแท่งควบคุมออกได้ ทีละแท่งนะ
ปิดการแจ้งเตือนซะ ระบบมันไม่รู้ว่าเรากำลังทำการทดลองอยู่ ทบทูนบ
สาเหตุที่เตาปฏิกรณ์ในโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิด 1. มีทั้งคำสั่งให้คงพลังงานไว้ที่ 1,500 เมกะวัตต์มาทั้งวัน ซึ่งกะกลางคืนไม่รู้ว่าซีนอนกำลังก่อตัว เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมพลังงานถึงตกมาถึง 30 เมกะวัตต์ เพราะซีนอนดูดพลังงานไปหมด 2. พนักงานที่ขาดความรู้และประสบการณ์ที่เพียงพอ 3. การดึงแท่น control ออกทั้งหมด เพราะต้องปิดระบบ safety เพื่อทำการให้เกิดเหตุไฟฟ้าดับจำลอง การปิดระบบจึงทำให้เหตุการณ์นี้รุนแรงขึ้น 4. Design Control ปัจจุบันมีการแก้ไขดีไซน์จริง ๆ